ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับผมช่างสมยศกับร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีงานในส่วน Samsung นะครับ J7 2016 สวิตช์ ปิดเปิดนั้นเสียทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในนะครับ ในส่วนของตัวสวิตช์นะครับ มันก็จะมีอะไหล่อยู่ 2 ชิ้นเนาะก็จะมีแพรที่เป็นเม็ดสวิตช์อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มที่เอาไว้กดอยู่ข้างนอกอีก 1 ตัวนะครับเราก็จะดูแลแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่เนี่ยเป็นเคสไปบางตัวเสียเฉพาะข้างนอกบางตัวเสียเฉพาะข้างในนะครับ อย่างเคสนี้เสียทั้งข้างนอกข้างในนะครับ เราก็จะทำการแกะนะครับ ในส่วนของตัวแพรสวิตช์ข้างในออกมานะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนตัวเม็ดสวิตช์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จก็ใส่กาว UV เพื่อกันน้ำกันช็อตนะครับตัวนี้เนาะ นะครับหลังจากนั้นก็นำแพรสวิตช์ตัวนี้เข้ามาใส่นะครับ แจ้งไว้ก่อนนะซัมซุงบางเครื่องเนี่ยค่าใช้จ่ายกับค่าแรงเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่าบางเครื่องเนี่ยจำเป็นจะต้องแกะจากหน้าจอ แต่อย่างเคสเนี้ยมันแกะจากด้านหลังได้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเปลี่ยนเม็ดสวิตช์ข้างในนะครับ พร้อมที่ก็เปลี่ยนสวิตช์ข้างนอกด้วยนะครับ ตัวอะไหล่เม็ดสวิตช์ข้างในแล้วก็ข้างนอกเนี่ยเป็นอะไหล่ของใหม่ของแท้ทั้งหมดทั้ง 2 ตัวนะครับ ที่เรานำมาใส่ให้กับลูกค้าทำให้ใช้งานทนนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็ test ใช้งานนะครับทำการเปิดเครื่อง นะครับ ก็ลองดูนะครับ ตัวนี้ถ้าของใครที่พังอยู่ก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่ร้านออมทรัพย์โมบายได้นะ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็อะไหล่พร้อมให้บริการนะครับสำหรับพี่ๆช่างนะที่ขาดเหลืออะไหล่หรือว่าเครื่องมือนะครับ ก็เข้ามาดูที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ขอบคุณครับ